ครับ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะฮะของ หาด หัวหินนะครับ ทะเลกรุงเทพนะไอ้ทะเลหัวหินนะโทษทีครับทะเลหัวหินนะครับ ที่สวยมากนะครับ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่ของนักท่องเที่ยว มาพักผ่อนนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะหน่อยฮะมุมนี้นะครับดู มองดูรวมๆนะฮะที่ทั้ง กาง ร่มแล้วก็ปูเสื่อนะฮะครับช่วงนี้ก็เนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งขวามือของผมเลยนะฮะก็จะเห็นนักท่องเที่ยวกางร่มแล้วก็มาเช่า ร่มของ พี่น้อง แม่ค้าที่มา ให้บริการนะฮะแล้วก็ฝั่งมุมด้านซ้ายนี่ก็คือเป็นของโรงแรมนะฮะของโรงแรมชื่อ ไททันหรืออะไรเนี่ยฮะจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันอยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็มุมนี้ก็อีกอีกเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะที่สวยมากนะฮะ อย่างเช่นไอ้โขดหินอยู่ช่วงนู้นนะฮะฝั่งซ้ายของผมนะฮะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่ว่าลงไปเล่นน้ำนะครับ มี ก็ระดับน้ำก็ไม่ลึกฮะคลื่นก็กำลังพอดีฮะคลื่นไม่แรงมากนะฮะไม่อันตรายนะฮะเด็กๆก็เล่นได้ฮะแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องคอยดูแลด้วยนะครับ นะฮะครับ ก็อีกเป็นอีกอีกมุมหนึ่งฮะที่สวยนะครับ ของทะเลหัวหินของเรานะฮะที่จังหวัดประจวบ นะฮะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้ดูรอบๆนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะฮะ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมนะ ครับโดยฝั่งขวามือก็จะเป็นโขดหินฝั่งนู้นนะฮะโขดหินอยู่นู่นนะฮะโขดหินที่ว่าสวยหน่อยเอาเลยนะฮะแต่ต้องระวังนะฮะนักท่องเที่ยวต้องระวังนะครับเพราะว่า โขดหินพวกนี้จะเป็น เรียกว่าซากของเปลือกหอยนะฮะมันอาจจะบาดมือบาดเท้าได้นะฮะเพราะว่าคมมากต้องต้องต้องระวังนิดหนึ่งตอนที่ขาลงมาเขาก็มีป้ายบอกเตือนนักท่องเที่ยวฮะเป็นทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาจีนด้วยนะฮะสงสัยก็อาจจะโดนกันเยอะมากพอสมควรนะฮะ <laughs> ต้องระวังฮะเพราะว่าเปลือกหอยที่นี่คมมากฮะเปลือกหอยอย่างเช่นตัวนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยผมผมผมจะดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่างนะครับก็คือตัวนี้นะครับเรียกว่าคมมากนะฮะคมคมคมจริงๆครับคมจริงๆฮะ เอามือเอามือลองแตะดูเนี่ยก็คือโอ้โห ขนาดเท้าเหยียบไปเนี่ย เป็นเรื่องฮะถ้าเกิดลื่นขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับ ค่อนข้างจะคมมากทีเดียวฮะต้องระวังต้องระวัง นะฮะ โอเคครับ